สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะ วันนี้มานำเสนอที่กวนน้ำยาไซส์เล็กนะคะ สีดำหนึ่งชุดเราแกะออกมาจากลังนะคะ ก็มีถุงห่อหุ้มแล้วมีข้อต่อให้หนึ่งตัวไซส์เล็ก 4 หุนนะคะเนี่ยค่ะพลาสติกเขาก็เกรดดีนะคะ แล้วก็มีกรองด้านหลังให้ด้วยเนี่ยค่ะ แถมมาให้แค่หนึ่งตัวแบบนี้นะคะ ยังไม่พอเจ๊จะแถมตัวใหญ่ให้อีกหนึ่งตัวนะคะ ไซส์ 6 หุน สรุปในชุดก็จะมีข้อต่อไป 2 ตัวตัวเล็กที่เขาแถมมาและตัวใหญ่ที่เจ๊แถมให้เพิ่มนะคะ และไม่พอนะคะได้ 2 ชิ้นไปแล้ว เจ๊แถมสายพ่นยาเกษตรให้อีก 3 เมตรนะคะ ในราคาชุดละ 395 บาทนะคะ 395 บาท โอนเงินส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความแรงของที่กวนน้ำยาตัวเล็กสีดำกันนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ช่างประกอบแล้วก็สตาร์ทเครื่องลองกวน ในปูนแล้วกันในบ่อปูนให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนี่นะคะ ถอด ตัวกรอง ของปั๊มสามสูบออกนะคะ แล้วก็เอาตัวกวนน้ำยาเราไปใส่แทนนะคะเนี่ยค่ะแถมสายพ่นยาให้ด้วย 3 เมตรนะคะ ในชุด ลองมาดูค่ะว่าแรงขนาดไหน แรงจัดประหลัดถามหานะคะรุ่นนี้ ตามเดิมค่ะ1ชุดก็มีข้อต่อตัวเล็ก4หุ่นนะคะ เจ๊เพิ่มให้6หุ่นและสายพ่นยาให้อีก3เมตรฟรีนะคะ ในชุดคือได้ทั้งหมดได้หมดนะคะ ได้หมดโอนสดส่งฟรีเก็บปลายทางบวกค่าส่งเพิ่มนะคะ ร้านเจ๊โหดการเกษตรสนใจติดต่อด่วนค่ะ อยากกวนหรือเปล่าถ้าใครอยากกวนจัดชุดนี้เลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ร้านเจ้โหดการเกษตรด้วยนะคะ